กะเพราเนื้อหมูกระเทียมได้หมดค่ะ ขายเตาถ่านตั้งแต่ศูนย์สองเลยค่ะ เราชินกับเตาถ่านแล้วเราผัดเตาแก๊สไม่เป็นด้วย ไม่สะดวกกากหมูค่ะ
กากหมูโรย
ให้ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนที่อยากได้ แต่ว่าหมดแล้วก็หมดเลย
ร้านนี้ชื่อร้านอะไร
ไท้เฮงหลีค่ะ อากงเปิดตั้งแต่ศูนย์สองค่ะ ขายรุ่นสุดท้ายเลยค่ะ รุ่นแรกอากงขาย ขายตั้งแต่สองสี่ ไม่เคยนับเหมือนกัน พศสองสี่
ไท้เฮงหลีนี่แปลว่าอะไรอะคะ
อากงตั้งค่ะ <laughs> อากงมาจากเมืองจีน
อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรอะคะ
หมูกระเทียมค่ะ
จุดเด่นของไท้เฮงหลีคืออะไรอะ
กะเพราเนื้อค่ะ กะเพราเนื้อหมูกระเทียมได้หมดค่ะ
เริ่มต้นที่กล่องละเท่าไหร่คะ
กล่องละหกสิบค่ะ ถ้าเป็นหมู ถ้าเป็นหมูกรอบจะเจ็ดสิบ
อ๋อคุณจุดเด่นของของคุณป้าคือที่เป็นเตาถ่านด้วยหรือเปล่าคะ
ขายเตาถ่านตั้งแต่ศูนย์สองเลยค่ะ ไม่เคยเปลี่ยน ข้อดีของเตาถ่านมันหอมค่ะ แล้วมันทำ เราชินกับเตาถ่านแล้วเราผัดเตาแก๊สไม่เป็นด้วย ไม่สะดวก
ที่ขายดีสุดคืออะไรอะคะ
กะเพราเนื้อค่ะ กะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพรากุ้งได้หมด
เห็นเห็นเห็นหมูอะค่ะคุณป้าดูฉ่ำมากเลย
หมักแล้วค่ะ ใส่ซีอิ๊วน้ำตาล ใส่ไข่ ใส่น้ำนี่แหละ กากหมูค่ะ
โรย
เมื่อกี้นี้จะให้เขาไปหมดแล้ว ทุกคนขอให้ค่ะ ถ้าไม่ขอไม่ให้ ใส่เข้าไปบางคนไม่กินให้เราเปลี่ยนใหม่เสียเวลาผัด ให้ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนที่อยากได้ แต่ว่าหมดแล้วก็หมดเลย คนที่เหลือเท่านี้เมื่อกี้เขาเอาไปแปดสิบห้ากล่องแล้ว
แล้วเสร็จแสดงว่าที่ร้านใช้น้ำมันหมูใช่ไหมคะ
น้ำมันหมูค่ะ
คุณป้าทำคนเดียวทุกกระทะเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทำคนเดียว คนกินต้องรอได้
เออ
ส่วนมากคนกินจะโทรมาก่อนนี่เขาโทรมาเนี่ย กลัวไข่เสียต้องตอกก่อน ถ้าตอกไปในกระทะเลยมันเสียแล้วมันจะเสียของหมดเลย แม่เอาไซส์ใหญ่ค่ะ ถ้าใหญ่เกินก็สามตัว ถ้าพอดีพอดีก็ให้สี่ตัว
กล่องละเท่าไหร่
หกสิบค่ะ น่ากินเปล่าเนื้อ เอ้ยกะเพราเนื้อคลุกข้าว หมูเนื้อมันหอยก็ได้ลูก เดี๋ยวแม่จะจัดให้
แม่ค่ะเมนูปลากระป๋องอะค่ะส่วนใหญ่เขาเอาไปทำเมนูอะไรกันบ้าง
คะน้าปลากระป๋องค่ะ แล้วก็ใส่ใบกะเพรานิดนึง
ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ ต้มยำปลากระป๋อง ขอให้ทุกคนติดตามได้เลยค่ะ ร้านแม่
ชื่อร้าน
กะเพราเนื้อค่ะ ไท้เฮงหลีค่ะ เปิดแปดโมงค่ะ ปิดห้าโมงเย็น อยู่เลยศาลเจ้า อยู่ก่อนถึงศาลเจ้าบ้านหม้อนิดนึง เปิดทุกวันยกเว้นวันจำเป็น <laughs> วันจำเป็นคุณหมอนัดค่ะ
สามารถหมูกระเทียมอยู่กับข้าว ไม่รักเหลืองไม่รัก คะน้าปลา